เขามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์คลิป น้องหนูโผล่ขึ้นมาตรงถาดอาหารเธอ
โอ๊ยลูก
ไม่ใช่โชว์ไม่ใช่โชว์ไม่ได้เป็นโชว์ใดๆเป็นน้องหนูโผล่มาจากถาดโซนแบบบุฟเฟ่อะไรแบบนี้
ยังไง อะไร
ตายละ
เป็นเธอเธอไปกินข้าวแล้วตกใจไหมอะ
ตกใจสิ
ตกใจ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
หลักนะ
ทำไมหนูตัวนี้ดูน่ารัก แต่ว่าเราเข้าใจนะ เราเป็นเราก็ทานไม่
มัน
เนี่ยแล้ว
มัน
ได้อะ
เพลงเข้าเลย
มาพร้อมความน่ารักมาพร้อมความสกปรกแหละหนู
ไม่ฉัน
เออ
ว่า
ว่าเพลงด้วยแหละที่ช่วย
เออเพลงนั่นแหละมันทำให้หนูน่ารักแต่ร้านอาหารมันไม่ควรมีหนู
มันไม่ควรมีหน
เออมันไม่ต้องมี
ค่ะคุณผู้ชม
ู
เนี่ยต้องบอกว่าหนูตัวเป็นๆเลยนะคะไม่มีใครปล่อยคิวไม่รู้ใครปล่อยคิวมาไม่ได้มีการโชว์ของร้านค่ะแต่เป็นหนูตัวเป็นๆเนี่ยแหละค่ะกระโดดขึ้นมาเกาะตามถาดอาหารที่ตักในร้านชาบูนะคะคนที่นั่งอยู่ในร้านกระเจิงกันทุกคนแน่นอนงานนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเคยไปกินร้านอาหารร้านนี้อะ
อุ้ยตาเป็นแป๋ว เฮ้ย
อืม
แล้วยังไงอะเราไปกินบ่อยมากเห็นแบบนี้ขมคอเลย
เอ้ย
อะไรแบบนี้ล่าสุดค่ะเรื่องก็ไปถึงสาธารณสุขจังหวัดนะคะก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบความสะอาดของร้านแห่งนี้ค่ะว่าความสะอาดเนี่ยได้มาตรฐานหรือไม่นะคะโดยเฉพาะจุดที่หนูขึ้นมากระโดดโลดเต้นโชว์ทำการแสดงโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้เจ้าหน้าที่อยากทราบว่าหนูเนี่ยมาจากไหนมาจากช่องทางไหนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้ร้านนี้ปิดทำการไปก่อนอย่างน้อยหนึ่งวันค่ะเพื่อทำความสะอาด
ใช
ด้านเจ้าข่องร้านเขาออกมาเปิดใจกับเรื่องนี้นะคะบอกว่าตอนนี้ได้สั่งให้ผู้จัดการร้านปิดร้านตามคำสั่งของสาธารณสุขและหนึ่งวันยืนยันค่ะว่าหลังจากนี้จะเช็คความสะอาดให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็คือให้ปิดร้านแล้วก็ deep cleaning ร้านวันหนึ่งเพื่อเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้าว่าเราได้มีมาตรการป้องกันแล้วก็ทำความสะอาด คือเราจะ แล้วก็อาจจะมีปิดปิดรูทุกช่องทางที่ที่หนูจะเข้ามาได้อย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ทราบว่ามันเข้ามาทางไหนก็ต้องมีการปิดปิด หาอะไรมาอุดรูอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเจ้าของร้านเขาก็พยายามนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะหาเขาเรียกว่าถ้าเกิดมันมีรูเล็กๆน้อยๆที่หนูมันสามารถหลุดออกมาได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะอุดรูให้หมดเลยนะคะ
ฮะ อืม
แล้วก็ปิดร้านทำความสะอาดตามที่สาธารณสุขจังหวัดสั่งเรียบร้อยเจ้าของบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการปรับปรุงโซนอาหารละกันจะปรับปรุงใหม่ค่ะจะใช้ฝาพลาสติกครอบอาหารทุกเมนูเอาไว้อันนี้ดี
อ่า โอเคเห็น
อ่าด
ควรครอบีเอาไว้
ด้วย เนอะ
นะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คือการตักบุฟเฟ่ต์มันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ
ครับ
เออเนี่ยก็ต้อง
ไม่แต่ว่า
คือเราเรา
ระมัดระวัง
ด้วยรูปลักษณ์ร้านแล้วก็ดูจากภาพเนี่ยร้านเขาก็ดูสะอาด
ก็ดู
ใช
สะอ้าน
สะอาดถู
่
นะ
กต้องถูกต้อง
ดูน่าเข้าดูน่านั่งน่ากินเนอะ
อย่างในคลิปเมื่อกี้ตอนที่มีหนูตรงนั้นก็ยังดูสะอาดแต่พอมันเป็นเรื่องของอาหารปุ๊บป้ามันก็ควบคุมลำบากอันนี้เราก็เข้าใจ
แต่เนี้ย ค่ะ อันนี้เราเคยเห็นตรงอันไหนอันไหนรู้ไหม
อืม
ในซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆอะเนาะ
หรอ
โซนเบเกอรี่
อุ้ย
กำลังเลือกตักแบบกำลังเลือกเลยว่าจะเอาขนมปังชิ้นไหนหนูพัดผ่าน เป็น stand-in ออกมาเลย
เออแต่ว่านางก็อาจจะหลุดเข้ามาจากหน้าบ้านอ่ะหน้า
ไม่มันมี
เออ
ร้าน
มันมีอยู่แล้วยิ่งในห้างนะยิ่งตัวดีเลยเธอ
ประตูประเตอเปิดเพราะ เพราะนางก็ต้องหาของกินเนี่ยเข้าใจ
ใช
ใช
ป่ะ
่
่
แล้วแบบร้านขนมปังอะเนาะบางทีแบบขนมปังก็เรียงอยู่อะหนูมันก็แบบวิ่งพัดผ่านตกใจเลย
อืม ใช
เนี่ยเราเห็นใจ
่
เนี่ย
ว่า
เห็นใจ
ถาดร่วงเลยอะ
แต่ ดูจากร้านอะสะอาดจริงๆนะ
จริงเนี่ยดู
ค่ะ
อืม
สิสะอาดสะอาด
อ่ะตอนนี้ก็ต้องแบบมันเป็นความผิดพลาดได้แหละบางทีแบบ
จริง
อืม
อาจจะมาจากท่อระบายน้ำอันนี้ก็ต้องแบ่บ
ใช
อืม
ปิดให้เรียบร้อยนะคะ
อ่ะก็ทำให้ดีขึ้นนะ
ครับ
ใช
ครับให้โอ่กาสการตอนนี้
อืม
นะให้โอกาส
ฮะ
อืม
ทำให้ดีก็จะได้ไปอุดหนุนกันใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แฉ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 ข่าวเช้า